ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชม เข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ที่ผมเคยให้คำแนะนำกับแฟนรายการว่า วิธีการตั้งตู้พระอภิธรรมที่เหมาะสมเนี่ยควรจะตั้งตรงกลางพระสงฆ์สี่รูปซึ่งเป็นคณะชุดสวด มีแฟนรายการท่านหนึ่งได้ แสดงความคิดเห็นมาว่าที่ผมให้คำแนะนำอย่างนั้นไม่ถูกต้อง ท่านให้เหตุผลว่าการตั้งโต๊ะหมู่ การตั้งชุดบูชาพระอภิธรรมเนี่ยท่านผู้ชมลองนึกดูพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะเรียงการลำจะเรียงลำดับสามลำดับพระพุทธก็คือโต๊ะหมู่บูชา พระธรรมก็คือชุดบูชาพระอภิธรรมในพิธีสวดนะครับและก็พระสงฆ์คณะชุดสวด ดังนั้นจึงจะต้องตั้งเรียงกันครับหนึ่งพระพุทธสองตู้พระอภิธรรมสามพระสงฆ์อย่างนี้ ซึ่งแฟนรายการท่านนั้นท่านท้วงติงมาในประเด็นนี้นะครับ โดยให้เหตุผลว่า นอกจากจะเรียงตามลำดับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว เหตุผลอีกประการหนึ่ง ที่แฟนรายการท่านนั้นกำลังจะพยายามอธิบายว่า เนื่องจากว่าหลังจากพระสงฆ์สวดเสร็จแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ย จะต้องมีการทอดผ้าบังสุกุลและถวายเครื่องไทยธรรม ไม่สะดวก เพราะว่าตั้งอยู่หน้าพระสงฆ์นะครับ ซึ่งในประเด็นเนี่ย ผมอยากจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่า เมื่อพระสงฆ์สวดจบเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเจ้าคณะเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งเคลื่อนตู้พระอภิธรรมและเคลื่อนเครื่องบูชาพระอภิธรรมไปเทียบไว้ด้าน หน้าโต๊ะหมู่หรือว่าด้านที่เหมาะสมก็ได้ แล้วจึงทำพิธีทอดผ้าบังสุกุล และถวายเครื่องไทยธรรมอย่างนี้ก็น่าจะปฏิบัติได้ ประเด็นที่สองก็คือ เมื่อคิดว่าตู้พระอภิธรรมเนี่ย วางอยู่หน้าโต๊ะ วางอยู่หน้าพระสงฆ์แล้วจะทำให้การทอดผ้าก็ดี ถวายเครื่องไทยธรรมก็ดีไม่สะดวก ของผมนะครับสำหรับผมในส่วนของเจ้าที่ฝ่ายอนุศาสนาจารย์ไม่ว่าจะเป็นกรมไหนกองไหนก็แล้วแต่ มีหลักปฏิบัติอยู่อย่างหนึ่งของพวกผมนะครับรวมทั้งผมด้วยแหละ ผมก็จะดูว่า หน้าหน้าพระสงฆ์นั่ง กับประธานนั่งแขกผู้ร่วมพิธีเนี่ย ห่างกันขนาดไหนถ้ามีพื้นที่พอก็สามารถตั้งตู้พระอภิธรรมนั้นให้ห่างออกจากอาสน์ได้บางครั้งเมตรครึ่งนะครับอย่างเช่นวัดเมืองกายด้านใต้ค่ายกาเวละเนี่ย ระหว่างประธานอาสน์สงฆ์ตู้พระอภิธรรม ห่างกันเยอะพอสมควรดังนั้นเราก็จึงต้องตั้งตู้พระอภิธรรมห่างออกจากอาสน์สงฆ์มาถึงเกือบสองเมตรครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับนี่คือวิธีการแก้ไข ดังนั้น การจะตั้งด้านหน้าอาสน์สงฆ์หรือหัวอาสน์สงฆ์นะครับท่านผู้ชมครับก็แล้วแต่วัฒนธรรมพื้นที่ ว่าเขาปฏิบัติการอย่างไรก็ปฏิบัติตามนั้นก็แล้วกันนะครับไม่มีอะไรผิดอะไรถูกเพียงแต่ว่าดูความเหมาะสม แต่ว่าหลักปฏิบัติที่พวกผมปฏิบัติกันอยู่นี้ก็คือ ตั้งไว้ด้านหน้าอาสน์สงฆ์ชุดสวดพระอภิธรรม ซึ่งเมื่อดูเจตนารมณ์ที่มาที่ไปของการตั้งตู้พระอภิธรรมและสวดพระอภิธรรมศพแล้วนะครับ สำหรับผมนะครับมองว่าการตั้งไว้ด้านหน้าอาสน์สงฆ์เหมาะที่สุดครับ สำหรับประเด็นนี้ หลายท่านอาจจะมองเห็นแตกต่างจากนี้ก็ อยู่ที่ดุลยพินิจของท่านนะครับ ประเด็นท้ายที่สุดก็คือ เมื่อจุดเครื่องบูชาแล้ว เนี่ยจุดเครื่องบูชาจะเทียนสองเล่มสมมติว่าเทียนสองเล่มอย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็กระถางธูปแบบเนี้ย เมื่อจุดบูชาเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ปฏิบัติอย่างไรต่อ คุณสุรินทร์บอกว่าท่านไปเจอมาว่าหลังจากจุดธูปเทียนบูชาพระอภิธรรมแล้ว เจ้าหน้าที่หรือผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรยก เชิงเทียนหนึ่งคู่เนี่ยที่จุดแล้วเอาไปตั้งบูชาไว้ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชาครับแต่กระถางธูปอยู่ที่เดิม ผมมองว่าประเด็นนี้ ไม่เหมาะสมครับ เนื่องจากว่าชุดบูชาชุดนี้เป็นชุดบูชาพระอภิธรรม สำหรับชุดบูชา ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชานั้นมีอยู่แล้วต่างหากอีกหนึ่งชุด แต่เมื่อ สวดจบแล้วจะเคลื่อนชุดบูชานี้เอาไปเทียบไว้ด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชานั้น อันนั้นเป็นวิธีการปฏิบัติเพื่อความสะดวกในการทอดผ้าบังสุกุลเพื่อความสะดวกในการ ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์อันเนี้ย เหมาะสมและทำได้นะครับเพราะฉะนั้น ในประเด็นเหล่านี้ครับท่านผู้ชมครับท่านมีความเข้าใจอย่างไรมีวิธีปฏิบัติอย่างไรหรือท่านมีความคิดเห็นในประเด็นเหล่านี้อย่างไรนะครับมาพูดคุยกันภายใต้คลิปนี้เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับแสดงทัศนะกันว่า สิ่งไหนดีสิ่งไหนควรเพื่อที่จะได้หาแนวทางปฏิบัติที่มันเหมาะสมที่สุดนะครับแต่ขอความเมตตาจากท่านผู้ชมหรือแฟนรายการว่า ขอให้เป็นการแสดงความคิดในเชิงสร้างสรรค์นะครับเราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันและก็หาข้อสรุปในการปฏิบัติที่เหมาะสมที่สุดครับวันนี้นำช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตาม กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนั้นนอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ